สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกันกับกะทิอีกแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าวันนี้กะทิไม่ได้มาคนเดียวกะทิมีน้องเมย์มาฝากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กะทิวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้นะคะกะทิกับน้องเมย์จะมาชี้แจงในเรื่องของที่เรื่อง QR Code
ใช่
ที่เราจะต้องไปเติม
ช่วงนี้มีปัญหามาก
ใช่ คือมีหลาย ๆ ท่านที่สอบถามกันมาใช่ไหมคะน้องเมย์
ใช่ค่ะทักมาสอบถามเยอะมาก
สอบ ใช่ว่า QR Code ที่จะต้องเติมก๊าซ CNG ngv นั้น
หาได้จากที่ไหน
จะต้อง ใช่ไม่ยากเลยค่ะ
แบบเก่านะคะจะเป็นสติกเกอร์สีเขียวที่เอาไว้ติดตรงกระจกข้างซ้ายมือของลูกค้า และติดตรงตัวถังก๊าซ CNG ngv นะคะ ซึ่งมีสีเขียวแบบเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วแบบใหม่ขั้นตอนมันมียังไงบ้างคะพี่กะทิ
เดี๋ยวกะทิจะชี้แจงให้ฟังนะคะ ลูกค้าจะต้องนำรถที่ใช้ก๊าซ CNG ngv นั้นมาตรวจสภาพถังที่ศูนย์ตรวจสภาพ CNG ngv ที่ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยตรงตามที่กรมขนส่งทางบกกำหนดเอาไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้หาไม่ยากเลยใช่ไหมน้องเมย์
ไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถหาได้ตาม Google และเว็บไซต์ทั่วไปค่ะ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ และขั้นตอนต่อไปเนาะก็คือเมื่อเราไปตรวจถังก๊าซแล้ว เราจะได้อะไรบ้าง
เราจะได้สติกเกอร์สีเขียวสองใบ ซึ่งเราจะเอาไว้ติดที่ตัวถัง
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ และเอาไว้ติดตรงกระจกรถหนึ่งใบนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้มานะคะ นั่นก็คือ
สติกเกอร์สีเหลืองนั่นเอง สติกเกอร์สีเหลืองเราจะเอาไว้ติดตรงจุดเดียวตำแหน่งเดียวกับสติกเกอร์สีเขียวเลยค่ะ
ค่ะ
พี่กะทิแล้วสติกเกอร์สีเหลืองและสีเขียวมันต่างกันยังไงคะ
ได้เลยสติกเกอร์สีเหลืองและสติกเกอร์สีเขียวที่เราจะได้จากศูนย์ที่ตรวจแก๊ส CNG ngv ไปนะคะ สีเขียวนั้นความหมายของมันก็คือ ถังแก๊สที่ปลอดภัยและมีอายุการใช้งานมากกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งจะต้องติดไว้ที่กระจก หนึ่ง ใบ และติดไว้ที่ถัง CNG ngv หนึ่ง ใบนะคะ ส่วนสติกเกอร์สีเหลืองนะคะ ที่เราจะได้ไปก็คือหลังจากที่ตรวจถังแก๊สแล้ว ถังแก๊สมีอายุการใช้งานไม่ถึง หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้น ไม่ว่ารถของคุณนะ จะมีถังแก๊สกี่ใบก็แล้วแต่ถ้าเจอหนึ่งใบที่มีอายุถังไม่เกินหนึ่งปี เราจะต้องติดสีเหลืองที่กระจกด้านซ้ายด้วยคู่กับสีเขียวและที่ถังแก๊สใบนั้นๆ และอีกหนึ่งอย่างที่เราจะได้ไปอันนี้สำคัญค่ะ คืออะไรคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะเป็นใบวิศวะที่มี QR Code ไว้สแกนนั่นเองค่ะ พี่กะทิแล้ว QR Code นี้เราต้องใช้งานยังไงบ้างคะ
ใบวิศวะอันนี้นะคะ ก็คือผลการตรวจที่ผ่านการตรวจจากวิศวะประจำศูนย์นั้นๆแล้วนะคะ
อื ม
QR Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ QR Code ตัวนี้ จะบอกผลการตรวจสอบถังแก๊สของเรานะคะ ว่าปลอดภัยแล้วตรงตามกรมขนส่งทางบกอย่างถูกต้องแน่นอน ส่วน QR Code ด้านขวามือนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ทางปั๊มของก๊าซ CNG ngv ที่เอาไว้เติมก๊าซให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เราจะต้องเก็บไว้กับตัวเรา อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องติดเอาไว้คู่กับสติกเกอร์สีเหลืองและสีเขียวหน้ารถทางซ้ายมือของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออะไรน้องเมย์
ก็คือ QR Code ที่อยู่ด้านซ้ายของเรานี่เองค่ะ ลูกค้าสามารถตัด QR Code ด้านซ้ายมือของเราออกมาและไปติดตรงกระจกรถคู่กับสติกเกอร์สีเขียวและสีเหลืองนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ QR Code ที่ลูกค้าจะได้ไปเพื่อเติมก๊าซ CNG ngv นั่นเอง
ใช่แล้ว
แต่ว่าชนีว่าน้องเมย์เราจะแนะนำศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยตรงตามกรมขนส่งทางบก ไปตรวจถังก๊าซกันเนี่ยที่ไหนดี
ที่มงคลออโต้เซอร์วิสเลยค่ะ
เขามีตรวจถัง CNG ngv และ LPG เลยนะ
จริงเหรอคะพี่กะทิ
ใช่ และที่สำคัญนะน้องเมย์ที่นี่มีวิศวะประจำศูนย์ทุกวันเลย เพราะฉะนั้นที่นี่ได้มาตรฐานตรงตามกรมขนส่งทางบกอย่างแน่นอนเลยค่ะ เอ๊ะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ไหนจ๊ะ
ติดต่อที่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แค่นี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถได้ QR Code ไปเติมก๊าซ CNG และ ngv ได้แล้ว ฝากกดไลค์
กดแชร์
และกดติดตามไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะมีอะไรดีๆ มาบอกกับลูกค้าเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องติดตามเราสองคนไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกันที่มงคลออโต้เซอร์วิสค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย เอาเลยนะ
หวัดดีให้พ้นก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
เออป้ายภาษี
<laughs>
CNG ngv นะคะ
แล้วยังไงต่อ <laughs> ที่ได้มาตรฐานเราหาได้ที่ไหนดี ไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถ search หาได้ที่ Google หรือโซเชียลทั่วไปอะ
ไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถหาได้ตามสรรพคุณยังไง
ได้เลย อันนี้นะคะลูกค้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่สรรพคุณดิ
<laughs> เอาใหม่ <laughs> มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวด